เมื่อสักครู่นี้ครับทางด้านของ LAITHAI xSGOD ก็เกือบจะแย่เหมือนกันเหมือนจะร่วงสองสยองขวัญทางด้านของ โซคินกับทางด้านของฟิลนะที่โดนเปิดร่วงไปว่ายังไงเหลือเพื่อนแค่2คนเท่านั้นเองแล้วดันเข้ามาสเปนตรงนี้ไปแล้วทางด้านซูกุของเอฟเนเวอร์กิฟอัพบทตีจบเป็นที่แรกครับเป็น LAITHAI xSGOD ที่ทำได้ดีกว่าขึ้นมาครบตีอาร์ลูกเดียวจบ2นะครับในเกมที่แล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะเก็บ คะแนนเพิ่มแล้วก็เก็บ Booyah ครับคว้าแชมป์ในรอบ2ทุ่มนะแล้วเหมือนจะมีในน้ำฮะมีในน้ำ LAITHAI บอกว่าชอบแล้วครับแบบนี้แล้วขอขับรถสปอร์ตลงไปชุ่มฉ่ำดำดินเหมือนกันนะตรงนี้ลิสบอนครับเป็นลานโลสอีที่ให้คมๆแล้วงมดินไป2นะตรงนี้เราดึงกันขึ้นมาก่อนแล้วโดดคอมาช่องแคบมาลากาแล้วดึงกันขึ้นมาครบตี้ LAITHAI xSGOD ตรงนี้น่าจะซวยแล้วล่ะครับเขาดึงกันขึ้นมาได้ครับเหมือนจะอ้อมไปต้อนเอาด้านหลังแล้วดันมาแบบนี้ชาร์จบัสเตอร์ว่าไงแล้วเปิดโคโนที่เอาไว้แล้วโดนสเปรย์สวนกลับมาเลือดเหลือแค่นิดเดียวต้องถอยหลังกลับไปก่อนโอ้โหแล้วทางด้าน LAITHAI xSGOD ครับต้องระวังแล้วครับรานรถอีกตรงนี้กับผู้เล่น2คนแล้วเหมือนจะโดนกดไปดิงดองไปเก็บมาได้ทางด้านตีนก็ต้องไม่รู้ว่าจะโฟกัสฝั่งไหนแล้วโดนสเปรย์มาแบบนี้ขาพงขาโผล่กันไปแล้วครับลานรถอีกแล้วต้องปิดไอโซเอาไว้ร่วงไปอีกหนึ่งคนแล้วเหลือผู้เล่นแค่คนเดียวก็โดดมาใส่นะต้องเคลียร์ด้านหลังก่อนแต่เคลียร์ไม่ได้ครับ LAITHAI ครับ โอ้เนี่ยครับวางแผนเลยฮะตรงนี้ครับ ให้ทางด้านของเนี่ยครับโซคินครับขับรถสปอร์ตมาอีกฝั่งเพื่อที่จะต้อนเอาด้านหลังตรงนี้ครับ LAITHAI ครับ มาแบบไม่ได้กลัวด้วยนะฮะ โอ้โหแล้วทางด้านของรานรถอีกครับหมดตี้ครับ มอไซค์ตรงนี้ยังไงกระโดดรถเต้นนะ โอ้แล้วตาบอยอยู่ดีๆดาวเฉยเรียบร้อยโดนเสยไปโดยฟิล LAITHAI xSGOD สิครับฟิลแบบนี้เข้ามาเก็บ kill นะฮะเก็บไปแล้ว15นะครับทางด้านของฟิล นะของ LAITHAI xSGOD นะครับ เอาเราดาวหนึ่งดีครับทางด้านของโซคินอยู่ดีๆล้มหัวขมำล้มหัวขมำน่าจำดินแล้วไปยืนวัดกับเขาเรียบร้อยฟิลน็อกดาวน์เหมือนกันแล้วตาบอยโดนเคากลับไปหรือเปล่าตรงนี้ยังไงตาบอยก็น่าจะหายตายไป2ตายไป3เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวใส่เดี่ยวอยู่ไหมแล้วแบบนี้ชาร์จบัสเตอร์แล้วเหมือนจะโดนเคาะมาก่อนโอ้โหดูสเต็ปยิงเหนียวไกลตรงนี้ของ LAITHAI xSGOD ครับ โอ้ยิงอย่างไวเหนียวอย่างตึงฮะอู้แล้วขึงเอาไว้ GW ว่าไงตรงนี้ดันเข้ามาอีกหนึ่งตี้ดีครับแบบนี้ GW 3ลูซิเฟอร์เหมือนจะไม่ได้มาแหละเหมือนจะมีคิวฟรีได้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งดิงดองยังไงทางด้าน LAITHAI xSGOD เฟรดบาทตรงนี้ไปแต่ก็ตายไป2ชาร์จบูสเตอร์เขาดันเข้ามาไปหยอกแล้วดิงดองยังไงตรงนี้ครับ โอ้โหแล้วปาดขวาก็ให้ใส่ไปก่อนหนึ่งร่วงแล้วยิงเหมือนง่ายครับตรงนี้แต่ไม่ได้ง่ายนะผมบอกเลยชาร์จบูสเตอร์ตรงนี้ครับ โดดออกมาแล้วสะบัดปัดปืนเข้าไปใส่ครับเหนียวไกลแล้วเก็บตรงนี้ไปนะ เป็น double kill นะครับ LAITHAI xSGOD ครับเฟลร่วงไปแล้วครับเหลือดิงดองคนเดียวครับโอ้โหต้องนั่งพันยาก่อนครับ นั่งยองๆพันก่อนเลยครับแล้วจีแซไปเก็บ kill มาครับ BNG ครับ ตรงนี้ครับเหลือ 2 เก็บไป 3 แล้วจะดันครับไปโจมตีทันทีสำหรับ BNG แล้วโดดสเปซสวนกลับมาวิ่งเพลิดเพลินกระโดดลันลาครับโอ้โหเรียบร้อยก็ตายห่าทีครับแบบนี้ดิงดองไปจัดให้ครับ BNG โอ้โหถึงกับการหลังหันหลังกลับอย่างไว เฮ้ยไปเล่นกับ LAITHAI ไม่ได้นะแบบนี้ครับช็อตอย่างนี้ LAITHAI ชอบฝืนชะตาฟ้าลิขิตพี่รับงานครับแล้วก็ทางด้านของ RV RVOV ก็อตล็อกเคาะตรงนี้ร่วงไปก่อนไนซ์ครับเหมือนจะโดนเก็บไป AWC โดนเก็บหมดตีแล้ว LAITHAI xSGOD ตรงนี้ยังไงระยะจูบหมากปากกระจายกดร่วงสองก็มาดิหูคุกยังไง โอ้มาด้วยความมั่นใจสุดท้าย LAITHAI ทำได้ดีกว่าเก็บหมดตี้ครับเอาไม่ลงงงกันทั้งตี้ดิงดองตรงนี้เก็บ8ฮะโอ้โหดูครับ step ของดิงดองอย่างที่ผมบอกว่าเล่นชาร์จบูสเตอร์ดีจัดจัดครับจังหวะสะบัดปัดปืนนะตรงนี้ครับผมฝอนมากับมือฮะดิงดองฮะ โอ้เนี่ยครับ